สวัสดีครับนำท่านผู้ชมมาที่สนามลีโอสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้มาดูฟอร์มของจ่าฝูง บี จี ปทุมนะครับจะเปิดบ้านเจอกับทีมอันดับสิบ สุพรรณบุรีครับ
ก็บีจีปทุมนะครับจ่าฝูงนะครับสามเกมก่อนหน้านี้พวกเขามีสามสิบห้าคะแนนนะครับยังไม่พ่ายแพ้ใครเลยในลีกนะครับชนะสิบเอ็ดแล้วก็เสมอสองในขณะที่ทางฝั่งของสุพรรณบุรีครับสิบเจ็ดคะแนนนะครับชนะห้าเสมอสองแล้วก็แพ้หกเกมนะครับนะครับแต่เกมนี้เดี๋ยวต้องดูครับว่า บี จี จะเดินหน้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าครึ่งฤดูกาลแรกสำหรับ เอ เอฟ ซี Champions League พวกเขาโอเคแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะหวัง คว้าแชมป์ในบั้นปลายช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถือว่าพวกเขาคุณภาพเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ
เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับ เจ้าบ้านได้เริ่มเล่นก่อนนะครับ วันนี้โตติตามตำแหน่งได้ยืนเป็นหน้าเป้าเลยเริ่มนะครับ บี จี ปทุมนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับ จะได้เปิดฟรีคิกเข้าไปครับ
มาดูฟรีคิกตรงนี้ครับ
เปิดมาตัวไกลครับแล้วได้เปิดเข้าไปลูกนี้โอ้ยขึ้นนำเลยครับโอ้โหเร็วมากเป็นทางตูเนสนะครับโอ้โห ไม่ถึงสองนาทีครับคือลูกตั้งเตะนี่เป็นทีเด็ดของทาง บี จี ปทุมอยู่แล้ว
โอ้โหแล้วขึ้นนำก่อนแบบนี้นี่มันเข้าทางเลยครับโค้ชโอ่งยิ้มเลยครับแม่เปิดซ้ายของชาววัดจากจังหวะฟาวล์ที่ธินกรไปเสียให้กับสุมัญญาครับนำมาสู่ประตูแรกของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับขึ้นนำแบบ รวดเร็วเลยครับ สามประสาน
โอ้นำเร็วมาก
เมื่อสักครู่ครับโค้ชง้วนสุรชัยโค้ชโอ่งดุสิตแล้วก็ มีโค้ชบอยสุภชัย อีกหนึ่งคนนะครับ
ธิติพันธ์ต้องรอเพื่อนเติมสุรชาติมีเติมมาแล้วด้านขวา ให้ลูกนี้แรงไปหน่อยครับเลยเปิดลำบากแล้วลูกนี้บอลยังซูฟามี่มาช่วยได้ธินกรโดนเร่งธินกรเสียบอลแล้วครับ คืนกลับมาธิติพันธ์ยังพลิกไม่ได้นะครับตอกมาธิติพันธ์เข้าซ้ายโอ้ยยิงลูกนี้วางเท้าไม่ค่อยถนัดครับ
ดูเหลี่ยมของสุมัญญานะครับดึง แล้วก็เนี่ยครับตอกส้นให้เลยดีว่าธิติพันธ์ยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับปลิ้นออกไปครับบอลมันกระเด้งนิดนึง ก่อนหน้านั้นนี่ก็ข้ามหลอก ใกล้ๆจุดเดิมเลยครับแล้ว
เปิดมาที่เดิมเลยแล้วมงอีกแล้วแพทริกเดโต้ปัดออกไปได้โอ้โหที่เดิมเลยนะครับต้องเคลียร์ทิ้งไป
ดูครับ คราวนี้ลุมสองเลยครับก็เลยทำให้มุมมันเหลือค่อนข้างที่จะแคบนะครับแต่เป็นวิกเตอร์นะครับ ที่มงกดลงไปครับแล้วก็แพทริกเดโต้ล้มตัวเซฟไปได้ครับเกือบไปครับลูกแบบนี้นี่มีทีเด็ดตลอดครับ บี จี
แต่งลูกนี้แตะถึงเส้นด้วยแล้วหักเข้ามาลูกนี้โอ้ยเป็น สองศูนย์ นี่ครับ โอ้โหเกมแรกของเจ้าตัวลงมาทำประตูได้ด้วย
เอาละครับ บีจีปทุมแบ็กซ้ายโค้ชสองคนเป็นแบ็กซ้ายนะครับทั้งดุสิตทั้งสุภชัยแล้วลุยมาของสุภศักดิ์ตรงนี้ครับโอ้โหลงเกมแรกของฤดูกาลครับ
ดูแหวกมาแล้วกล้าเล่นมากนะครับอืม
โอ้โห คือเปิดตัดเข้ามาถ้าหลุดเดโต้ตัวไกลก็ยังมีธิติพันธ์รออยู่นะครับ อืมแต่ว่ามันฉลับเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เป็นประตูแรกของตัวเองในลีกสูงสุดด้วยนะครับ
ครับ
คือเตรียมการที่ให้เขาเล่นเนี่ยเท่ากับว่าต้องซ้อมขึ้นเกมมาอยู่พักใหญ่แล้วครับแล้วก็ปล่อยลงตัวจริงวันนี้
ครับ
สุดท้ายมาทำประตูได้ครับ
อายุ ยี่สิบ ปีเองเท่านั้นนะครับขึ้นเล่นชุดใหญ่แล้วแล้วทำประตูได้ด้วยไรเชลลูกนี้ก็ไม่ทันครับโอ้โหแล้วขึ้นมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับมีโอกาสมีเวลาในการเปิดเปิดเข้ามาแล้วเข้าฮอสตรงนี้ไม่ได้โอ้โห
โอ้โห
เวลาเหลือเฟือครับจังหวะเปิด
โอ้โหไปโดนเดโต้แบบ คือไม่ได้ตั้งใจแล้วเลยครับแต่ก็กลายเป็นเซฟสำคัญครับเนี่ยครับไปโดนหน้าครับ โอ้โห
เปิดมาตรงตัวไกลได้มงลูกนี้มีตัวเบียดไว้ครับเล่นไม่ถนัด
อื ม
ปานเดชาออกซ้ายมาที่ประสิทธิ์ครับ ประสิทธิ์เปิดมาลูกนี้ยังมงออกไปได้ครับวิกเตอร์คาโดโซหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับยืนปักหลักไม่ต้องโดดเลย สุมัญญา สุมัญญาจะจะพลิกลูกนี้ได้ฟาวอีกแล้วครับ
โอ้โห แล้วเห็นเห็นจุดระยะแบบนี้นี่มันสองครั้งเป็นหนึ่งประตูนะครับ แล้วสองคนหนีไปแล้วนะครับ
ชาววัดเปิดเองเลยครับเปิดพุ่งๆไปติดไรเชล
อืม แล้ว ทดสองนาทีนะครับสี่สิบห้านาทีแรก
ไปเปิดเกมออกมาครับชัดชัย วางมาด้านขวา ประสิทธิ์ครับยกมาก็โอ้มีเจ็บด้วย
โดนอะไร
โอ้ย
โอ้มีเพื่อนกันเองเนี่ยครับแม่ ธินกรครับเข้าไป
ครับ
เข้าไป หนุนด้านล่างนะครับอ่าครับจบสี่สิบห้านาทีแรกครับ บีจีปทุม ออกนำไปก่อนนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ
กำลังจะเริ่มในช่วงครึ่งหลังครับเดี๋ยวดูว่าสุพรรณบุรีจะมีแท็กติกอะไรมาสู้นะครับครึ่งแรกนี่ เกมบุกนี่ทำอะไรกองหลัง บี จี ปทุมไม่ได้เลย
กับดูตรงนี้ยังไม่มีงานรายการการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพิ่มเติมนะครับสุพรรณบุรีขยับในครึ่งแรกอภิสิทธิ์จันทุมลงมาแทนอภิสรภูมิชาติแล้วนะครับ
ครับ โตติครับจะได้เปิดเข้าไป โตติเล่นใกล้ๆครับสุมัญญากลับมาโตติ ให้ลูกนี้มีตัวรอยิงเอาแล้วเข้าทางครับแล้วโอ้โหจะแปรเล่นทางโอ้โหลูกนี้จะเล่นทางนะครับ
โอ้โห เอาแต่ล้ำหน้าอยู่ดีครับแม่แกยิงบทไปนิดนึงซ้ายแล้วสุรชาติเหมือนถอยมาไม่ทันนะครับ เนี่ยยิงไปแล้วแล้วเดี๋ยวดูครับธงขึ้นนะครับนั่นแหละครับมุมไกลแม่
สรีมงคลยังไปได้ครับอ้าวลูกนี้มีล้มไปครับปานเดชา
ฟรีคิกของสุพรรณบุรีครับ
เปิดมาโอ้โหนี่ก็ไกลไปเหลือเกินครับรับสบายเลย จะเป็นคนทุ่มเข้ามาครับสุภศักดิ์คนทำประตูที่สองให้กับทาง บี จี ปทุมนะครับ ให้มาชวัตกระดกมาลูกนี้ได้พักแล้วยิงเร็วโอ้โห เฉียวไปครับธิติพันธ์
มาอีกแล้วครับคู่เดิม
จะ จับคู่กันอยู่ใกล้กันนะครับ โอ้ลูกนี้ก็ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับปล่อยเกมต่อสิริมงคลกระดกทิ้งมา โอ้ประสิทธิ์ครับมีเจ็บตัวสำรอง เจอกับธินกรครับ รอเพื่อนขึ้นมาเติมอ่าเห็นเจ็บอยู่นะครับเห็นเจ็บนานแล้วนะครับเดี๋ยวเตะออกข้างให้แล้วเจ็บที่ศีรษะด้วย
อืม
คือบางครั้งอาจจะเป็นช็อตเล่นอันตราย
ใช่ครับ บอลลั่นมานะครับดูนะครับโอ้นี่เจ้าตัวก็งงครับเพราะว่าเขาถามว่าเจตนาหรือเปล่าหรือตั้งใจไหมเนี่ยคงไม่ใช่แน่ๆนะครับ
ครับ
อุ้ยแต่ว่า
ถือว่าน่าเห็นใจเลย
อื ม แม่สุรชาติก็ คือจะว่าโชคร้ายก็ต้องว่าอย่างนั้นแหละครับ
ครับ ให้แล้วหาพื้นที่สารัตมองเห็นด้านขวาครับเปิดมาแม่นด้วย เอาละครับโตติมีอ้อมหลังสุมัญญาตามสูตรนะครับสุมัญญาจะถึงโดนชนลูกนี้ ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมนะครับ
สุมัญญาอาจจะชัดไปนิดนึงครับแม่จอมเจ้าเล่ห์ครับสุมัญญา
นะครับให้เตะมุมเล่นมาเลย เปิดมาลูกนี้ตัวไกลมีมงกลับไปแล้วแปรลูกนี้โอ้ยเสยตาข่ายเข้าไปเลยครับ แหม ลูกนี้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับทำประตูที่สามให้กับ บี จี ปทุมได้มาจากลูกตั้งเตะอีกแล้ว
อืมเนี่ยครับคือก่อนจะเตะกำลังจะบอกว่าไม่ได้จุดโทษแต่ลูกตั้งเตะก็ใช่ว่าจะไม่อันตรายนะครับ บี จี ปทุมแล้วก็ จบโดยธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ สามศูนย์ ครับโอ้โหเดโต้ก็มาจ่อๆเลยครับตรงนั้น
ครับ เอาครับเป็นงานยากเข้าไปอีกสุพรรณบุรีลูกนี้จะกระดกหนีสิริมงคลไม่ได้กสิเดชโดนทางคาโดโซเข้ามาครับกสิเดชมองปานเดชาขยับ แล้วยิงลูกนี้ฉลับแล้วก็เข้ามือฉัตรชัย
อืม ดื้อไปหน่อยครับช็อตนี้ของกสิเดชเวทยาวงศ์
ชาตรีอ้าวไปเองเลยครับหนีจิรวัฒน์มาได้แล้วชาตรีนี่สปีดดีด้วยนะครับแล้วยิงโห
โอ้ โห
แต่น่าจะเหนื่อยนะครับเหมือนกัดฟันเลยครับกัดฟันยิงเลย
โอ้โห โอ้สุภชัยคมศิลป์หัวเราะครับ
อีกคนลูกนี้สีโรจน์หนีมาได้หนีวสันต์มาครับมองหน้าประตูจะไปเองเลี้ยงมาโอ้โหมีสี่คนรุมแล้วสารัตกดลูกนี้แพทริกเดโต้ยังรับแล้วก็ตามมาตะครุบได้นะครับ แฟนเจ้าบ้านวันนี้น่าจะมีความสุขนะครับ มีโชคทุ่มมา
คือถ้าจะเป่าเมื่อสักครู่คือเป่าให้ฟาวล์ก็ได้เลยตอนนั้นนะครับอ้าว
ครับ เอาละครับโตติแล้ว เลี้ยงมามีสี่ห้าคนบังอยู่แล้วยิงลูกนี้ตรงตัวของแพทริกเดโต้
พยายามจะทำประตูให้ได้นะครับโตติ
วันนี้เงียบมากเลยครับเอาละครับพยายามใช้ความใหญ่ของศิโรจน์เจอจิรวัตร
อ่ะ โอ้โห
ศิโรจน์ ดึงกลับมาตัวตัวนี่เอาอยู่ยากนะครับ แล้วสดด้วยเพิ่งลงมาต้องสองคนนี่ครับจะแตะแล้ววิ่งแข่งจิรวัตรบังแล้วลูกนี้
โอ้ โอ
โอ้เรียกลูกเตะมุมให้กับทีมได้ด้วย
้
เปิดมาอีกทีหนึ่งได้มงอีกแล้วครับแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับโอ้โหอันเดสตูเยส วันนี้สองลูก
ประตูที่ห้าของตัวเองครับตุนเยสแต่ว่าธินกรน่ะล่วงลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่า มีอะไรหรือเปล่า ไม่น่าฟาวครับเพราะเหมือนวิ่งไปชนหลังตุนเยสเองครับ โอ้แล้วขึ้น หมดจดจริงๆครับจังหวะขึ้นของอันเดสตุนเยส
นักเตะสุพรรณนี่สู้ไม่ได้จริงๆ
ส่วนชัดชัยนี่ก็น่าจะเก็บคลีนชีทได้อีกนัดหนึ่งนะครับ
ครับ
สี่ศูนย์ แล้วครับ
ก็ถ้าไม่เสียประตูนี่จะเป็นเกมที่เก้าในลีกนะครับที่ไม่เสียประตู ให้มาธนเศรษฐ์ หักเข้ามาแถวสองมียิงลูกนี้ฉลับโอ้โหโดนบล็อกครับ
โอ้โห
โอ้โหโดนโอ้ยแล้วมีเปิดเหมือนเข้าอันตรายครับปานเดชา
โอ้ปานเดชาเหลืองไปแล้วนะครับ
นิติพันธ์เองก็โดนอัดหนักๆหลายรอบนะครับ เอาครับแล้วก็จบเก้าสิบนาทีนะครับ เป็นเจ้าบ้าน บี จี ปทุมที่เปิดบ้านแล้วเก็บสามคะแนนได้
ครับก็เอาชนะทางสุพรรณบุรีไป สี่ศูนย์ ครับสองประตูในครึ่งแรกจากอันเดสตูเยสและก็สุภศักดิ์สารพีนะครับสองประตูในครึ่งหลังจากธิติพันธ์พ่วงจันทร์และปิดท้ายโดยอันเดสตูเยสอีกหนึ่งประตูครับ